สาวน้อยบ้านไร่ตอนที่5ลูกพีชกำลังยืนกอดอก รอไบรท์ที่กำลังเดินเข้าไร่มาด้วยสีหน้าบูดๆส่วนเธอก็กำลังยิ้มแป้น อ้าวลุงชาลุงชัยคนงานฟรีมานู่นแล้ว วันนี้มีงานอะไรใช้ให้เต็มที่เลยนะ ลูกพีชพูดเสียงดังให้ไบรท์ได้ยินด้วย ส่วนเชิดกับชัยก็ได้แต่มองหน้ากัน จะดีเหรอคุณลูกพีช ดีสิ เอางานรากไปล้างคอกวัวก่อนเลย สุวรรณันจะได้มีสุขลักษณะที่ดี แล้วก็ไปทำความสะอาดคอกไก่ด้วยนะ ได้ ไบรท์พูดประชด ก่อนจะเดินตามหลังลูกพีชไปทางคอกวัว นี่ระวังหน่อยก็แล้วกันนะ สุวรรณันไม่ชอบคนแปลกหน้าเท่าไหร่ ยิ่งกับคนท่าทางไม่เอาไหนด้วยแล้ว ยิ่งไม่ชอบหน้า คนที่ดุน่าจะเป็นเธอมากกว่ามั้ง ลูกพีชทำท่าจะตอบโต้ ก็ต้องอาปากค้างเมื่อไบรท์เดินเข้าไปรูปตัวสุวรรณันแถมสุวรรณันวัวรักของเธอยังไม่แสดงท่าทางตื่นกลัว กลับดูระริกระรีเข้าหาซะอีกแม้เห็นผู้ชายไม่ได้เลย ไบรท์จัดการทำความสะอาดสุพนันก่อนที่จะเข้าไปล้างคอกวัวต่อ โดยมีลูกพีชคอยกอดอกยืนมอง ตอนแรกเธอตั้งใจจะมาดูหน้าอันสลดหดหู่ของไบรท์ที่ต้องทำงานหนักๆเหม็นๆแต่ผิดคาด เขากลับทำงานงกๆได้ไม่บ่นสักคำ แถมยังดูคล่องมาก ไม่เยอะก็เหมือนลูกคุณหนูไม่เอาไหน เสร็จหมดแล้ว สะอาดหรือเปล่า ไม่ใช่ทำลวกๆนะ ลูกพีชทำท่าจะเข้าไปเดินสำรวจ ก่อนจะพยักหน้าอยู่คนเดียว ทำงานใช้ได้ฮะ เพลอๆทำดีกว่าลุงเชิดซะอีก งั้นไปตัดแต่งกิ่งส้มต่อแล้วกัน ลูกพีชเริ่มหน้าตึง กะว่าจะแกล้งเขาทำไมคนถูกแกล้งถึงได้ทำหน้าชิวๆแบบนี้ ทางไบรท์ก็เดินตามลูกพีชไปจนถึงสวนส้ม ก็ลงมือตัดแต่งกิ่ง เพราะที่ไร่เขาก็ทำเองจึงค่อนข้างคล่องแคล่ว แถมยังชวนคุยอีก พันธุ์นี้ใบสวยนะ กิ่งก้านก็แข็งแรงดี นี่เป็นพันธุ์ที่เธอคิดค้นเองเหรอ ก็ใช่น่ะสิ ใช่ได้ ไบรท์พึมพำอยู่คนเดียว จนลูกพีชที่เงี่ยหูฟังไม่ค่อยได้ยิน ว่าไงนะ เปล่า ไบรท์ยักไหล่ก่อนจะก้มหน้าก้มตาทำงานงกๆ ส่วนลูกพีชก็กอดอกคอยจ้องจับผิดอยู่ แต่ก็ไม่มีอะไรให้จับผิด ด้วยความโมโหเลยใช้งานไบรท์หนักขึ้นไปอีก แต่จะหนักยังไง ไบรท์ก็ยังไม่บ่นไม่ล้า ดูชิวๆเหมือนเดิม ตัวเองเลยค่อนข้างเหนื่อยแทน เมื่อแกล้งด้วยการทำงานหนักไม่ได้ พอเห็นคูน้ำที่ทำเป็นคลองเข้ามาในไร่ เพื่อใช้รดน้ำต้นไม้ ก็แอบผลักไบรท์ลงไป เฮ้ย ตอนนี้ไบรท์เปียกโคลนไปจนถึงเอว จริงๆน้ำไม่ลึกหรอก แต่ลูกพีชแค่อยากแกล้งเท่านั้น เอ้า เดินอยู่ดีๆ ไปเล่นน้ำในคลองซะแล้วร้อนหรือไง นี่เธอแกล้งฉันเหรอ จะบ้าเหรอ ใครไปแกล้งนาย พูดเรื่องอะไร สะดุดลื่นล้มลงไปเองอย่ามาโทษคนอื่นอีก หน่อย เฮ้ย ขาฉันเป็นตะคริว โอ๊ย ช่วยหน่อย ไบรท์ทำท่าจะจมน้ำ น้ำแค่ครึ่งเอวนี่นะ ลูกพีชยังงงแต่ก็ตกใจ รีบลงไปช่วยไบรท์แต่อีกฝ่ายกลับกำลังยิ้มแป้น นี่นายหลอกฉันเหรอ ใครให้เธอผลักฉันก่อนล่ะ หน่อยนะ ลูกพีชสาดโคลนใส่ไบรท์ ไบรท์ก็สาดคืน สองคนเลยแกล้งกันอยู่อย่างนั้น จนเปียกโคลนไปทั้งตัว นี่หยุดนะ นายก็หยุดก่อนสิ เธอก็หยุดก่อนสิ สุดท้ายทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ก็ได้แต่หัวเราะที่หน้าของอีกฝ่ายมอมแมมไม่ได้เรื่อง ด้วยความมีมโนธรรมกลัวไบรท์จะหนาวตายก่อนกลับถึงไร่ ก็เลยให้มาอาบน้ำล้างตัว โดยที่ยืมเสื้อพ่อของเธอมาให้ใส่ ฮะชื่อ ไบรท์จามลั่น สูดน้ำมูกไปมา ดูท่าจะไม่สบายจริงๆนั่นแหละ ลูกพีชเลยรู้สึกผิดว่าเธออาจจะแกล้งเขาแรงไปหรือเปล่า ก็แหมทำงานทั้งวันไม่เห็นเป็นไร ตกน้ำแป๊บเดียวไม่สบายซะงั้น กินยาแก้หวัดกันไว้ก่อน เสร็จแล้วก็กลับบ้านได้แล้ว ไม่มีอะไรทำละ พอใช้เสร็จก็ไล่เลยนะ นี่มันใช้แรงงานเถื่อนหรือเปล่า สวัสดิการ ข้าวสักมื้อก็ยังไม่มี พอได้ยินแบบนั้นลูกพีชก็จี๊จ๊ากขัดใจ จะกินอะไรเล่า ป่านนี้โรงอาหารคงไม่เหลืออะไรแล้ว เดี๋ยวให้ลุงเชิดไปซื้อให้ก็แล้วกัน ไม่ต้อง ครัวอยู่ทางไหน ถามทำไม บอกมาเถอะนะ ลูกพีชเลยเดินนำไปที่ครัว ก่อนที่ไบรท์จะโชว์ฝีมือทำอาหารง่ายๆ ลูกพีชได้แต่มองตามตาโต เพราะขนาดเธอยังหยิบจับอะไรไม่คล่องเท่านี้ เรียกได้ว่าทำอาหารไม่เป็นเลยจะดีกว่า ระหว่างที่มองไบรท์ทำอาหารหน้าตาน่ากิน ท้องก็เกเรร้องขึ้นมาให้ขายหน้า จนไบรท์หัวเราะ ไปรอที่โต๊ะไป เดี๋ยวยกไปให้ ไม่ต้อง ฉันไม่ได้ ลงท้ายลูกพีชเลยได้แต่เดินไปรอที่โต๊ะอาหารด้วยความเสียหน้า ก่อนที่ไบรท์จะยกอาหารมาเสิร์ฟให้ลูกพีชพร้อมกับนั่งลงตรงข้าม ไม่อยากรู้ว่าลูกคุณหนูอย่างนายทำอาหารเป็นด้วย
แล้วใครว่าฉันเป็นลูกคุณหนูล่ะ อยู่นู่นก็ทำงานพิเศษเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป ตอนไปฝึกงานยังไปอยู่ในไร่ชนบทตั้งหลายเดือน
ไม่น่าล่ะ นายเลยทำอะไรอะไรเป็นสินะ ลูกพีชพยักหน้า อดจะมองไบรท์ใหม่ไม่ได้ ภาพที่เธอคิดกับเขาตอนแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอได้เห็นด้วยตาตัวเองก็ต้องบอกว่า ถ้าในแง่ของการแข่งขันตาหมอเนี่ยเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเลยทีเดียว แต่ถ้ามองในมุมเพื่อนมนุษย์ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร พีชตักกินไปคำก็เผลอร้องออกมาด้วยความอร่อย จนไบรท์ยิ้มออกมา
อร่อยนะสิ
ก็พอได้แหละน่า ปากยังแข็งไม่ยอมชมตรงๆ แต่ก็กินอาหารที่ไบรท์ทำจนหมดจาน เมื่อเป็นคนกินแล้วลูกพีชก็อาสาเป็นคนล้างจานให้ สงสัยลืมไปแล้วว่าจะแกล้งใช้งานไบรท์ ระหว่างนั้นชายหนุ่มเลยถือวิสาสะเดินสำรวจบ้านนิดหน่อย จนไปเจอถ้วยรางวัลมากมายของลูกพีช
นี่ตั้งใจจะกวาดรางวัลมาทุกปีเลยหรือไง
นี่มาสำรวจบ้านคนอื่นไม่เกรงใจเลยนะ
ไม่ต้องสำรวจก็เห็นมั้ง ทิ่มตาซะขนาดนี้
ไม่ต้องพูดมากเลย นี่ฉันตั้งใจว่าปีนี้ก็ต้องชนะให้ได้ นายรีบม้วนเสือยอมแพ้ไปเลยดีกว่า
ยอมแพ้ง่ายๆก็ไม่สนุกนะสิ หรือเธอว่าไง
ก็ได้ อย่างที่นายบอก เรามาแข่งกันแบบแฟร์ๆใครแพ้จะต้องยอมให้อีกฝ่ายเป็นลูกพี่
เธอนี่มันชอบท้ากันจริง
ไม่กล้าเหรอ
ได้ ฉันยอมรับคำท้า
สองหนุ่มสาวจ้องหน้ากัน แต่ไม่ได้กะจะฟาดฟันกันให้ตายเหมือนครั้งแรก เพราะครั้งนี้เป็นการตั้งใจสู้กันแบบแฟร์ๆใครแพ้ก็ต้องยอมรับว่าแพ้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 5 เอ๊ะเหมือนจะมีโมเมนต์ดีๆกันอยู่นะเนี่ยสองคนเนี้ย ทุกคนคิดว่าไงคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย